คอลัมน์กาแฟดำ มินอ่องหล่ายกับคิมจองอึนจุดเชื่อมด้านอาวุธร้ายแรงที่น่ากังวล ข่าวกรองว่าด้วยการขยับมาใกล้ชิดระหว่างเกาหลีเหนือกับพม่าโดยเฉพาะด้านการพัฒนานิวเคลียร์ทำให้สหรัฐอ้างว่าต้องเข้ามาเกาะติดเรื่องนี้ ปี 2009 วอชิงตันเริ่มแสดงความกังวลออกมาอย่างเป็นทางการ ปี 2011 รัฐมนตรีต่างประเทศฮิลลารี คลินตันในขณะนั้นได้ย้ำประเด็นนี้ในคำแถลงในที่สาธารณะว่าด้วยความพยายามของเมียนมาในการจัดหาเทคโนโลยีจากทางทหารจากเกาหลีเหนือระหว่างการเยือนของเธอในปี แต่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเน้นย้ำว่าวอชิงตันกังวลเรื่องการขายขีปนาวุธเป็นหลัก โฆษกกล่าวว่าเราไม่เห็นสัญญาณของความพยายามทางนิวเคลียร์จำนวนมากในขณะนี้ แต่ฝ่ายข่าวกรองของสหรัฐกับประเทศตะวันตกอื่นๆเริ่มจะเจาะลึกในประเด็นนิวเคลียร์ใกล้ชิดมากขึ้น ข้อกล่าวหาปราบปรายเกี่ยวกับโครงการอาวุธนิวเคลียร์ในเมียนมาเกิดขึ้นโดยกลุ่มผู้ติดตามเรื่องนี้บางกลุ่มและองค์กรพัฒนาเอกชนตลอดช่วงทศวรรษ 2010 สิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดคือสื่อเสียงประชาธิปไตยแห่งพม่าในปี 2010 อ้างถึงเอกสารและภาพถ่ายจากไซเต็งวินผู้แปรพักของกองทัพพม่า มาพร้อมกับข้อกล่าวหาว่ามีการฝึกอบรมที่โยงกับรัสเซียและการสร้างโรงงานนิวเคลียร์ใกล้มัณฑะเลย์และมาเกวแต่เมื่อมีการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมอิสระจากสถาบันวิทยาศาสตร์และความมั่นคงระหว่างประเทศ หรือ ISIS ก็ได้การตีความอีกทางหนึ่งว่ามันอาจจะเป็นโรงงานปูนซีเมนต์ เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องดราม่าขึ้นขึ้นลงลงมาตลอด และท่ามกลางความสงสัยอย่างต่อเนื่องนี่แหละที่เกิดการเยือนเมียนมาของประธานาธิบดีบารักโอบามาในปี 2012 ในจังหวะนั้นเมียนมาปฏิเสธข่าวเรื่องความร่วมมือทางทหารใดๆกับเกาหลีเหนือ สำทับด้วยคำประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ยกเลิกแผนการวิจัยนิวเคลียร์ของตนแล้ว ต่อมาเมียนมาได้ลงนามในเงื่อนไขเพิ่มเติมของ IAEA แห่งสหประชาชาติในปีต่อมา แต่ข่าวกรองอีกหลายกระแสก็ยังยืนยันว่า SPDC หรือสภาบริหารของกองทัพพม่าที่มีอำนาจบริหารประเทศอย่างเบ็ดเสร็จยังคงพยายามสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์โดยได้รับความช่วยเหลือจากรัสเซียในปี 2014 และอีกครั้งในปี 2015 เป็นที่ยอมรับว่าความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมากับเกาหลีเหนือยังคงดำเนินต่อไป รวมถึงข้อตกลงอาวุธกับเกาหลีเหนือในปี 2013 เอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำพม่าคิมซกซอนถูกย้ายกลับไปในปี 2016 หลังจากที่สหรัฐประกาศเอาชื่อนักการทูตเกาหลีเหนือคนนี้ขึ้นบัญชีดำคว่ำบาตร ด้วยข้อกล่าวหาการค้าอาวุธกับเมียนมาผ่านบริษัท Korea Mining Development Trading Corporation ทำให้มีการตอกย้ำว่าการค้าอาวุธของเมียนมากับเกาหลีเหนือก็ยังเกิดขึ้นอย่างน้อยจนถึงปี 2016 ปีเดียวกันนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในพม่า รัฐบาลเผด็จการในเมียนมายอมให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยยอมให้มีการหวนคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตยบางส่วนส่งผลให้องซานซูจีและสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลขึ้น ภายใต้พรรค NLD โครงการนิวเคลียร์ของเมียนมาและความกังวลระหว่างประเทศเกี่ยวกับความทะเยอทะยานดังกล่าวได้จางหายไป เมียนมาลงนามในอนุสัญญาและพิธีสารระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมแทนตั้งแต่ปี 2017 เมียนมาได้มีส่วนร่วมในความพยายามคว่ำบาตรเกาหลีเหนือของสหประชาชาติ แต่รายงานของคณะผู้เชี่ยวชาญแห่งสหประชาชาติประจำปี 2018 ระบุว่าการค้าอาวุธระหว่างเมียนมาและเกาหลีเหนือยังคงมีอยู่ผ่านโคมิกส์แม้หลังจากปี 2017 ก็ตาม หลังจากการรัฐประหารภายใต้การนำของมินอองไลน์ในปี 2021 เกาหลีเหนือและรัฐบาลทหารเมียนมากลับมามีความสัมพันธ์อย่างเปิดเผยอีกครั้ง ในเดือนกันยายนปีที่แล้วนี่เองตินหม่องซวยได้รับมอบหมายให้เป็นเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำเกาหลีเหนือ รายงานการใช้อาวุธเกาหลีเหนือโดยรัฐบาลทหารได้รับการยืนยันโดยสหประชาชาติกะเหรี่ยงในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เอง นับตั้งแต่รัฐประหารครั้งล่าสุดจุดยืนของเมียนมาต่อการไม่แพร่การขยายการสร้างอาวุธร้ายแรงกลับถูกตั้งคำถามขึ้นอีกครั้ง เฉพาะในปีผ่านมาเพียงปีเดียวรัฐบาลทหารได้ดำเนินการเชิงรุกในความพยายามที่จะรักษาขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์โดยการติดต่อกับจีนและรัสเซีย รัฐบาลทหารของเมียนมายืนกรานเหมือนเช่นเคยว่าพม่ากำลังแสวงหาพลังงานนิวเคลียร์เพื่อการใช้อย่างสันติเท่านั้น ขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่ารัฐบาลทหารพม่าได้สามารถสร้างศักยภาพในการแปรรูปซ้ำสำหรับการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมหรือไม่ รายงานส่วนใหญ่เกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของเมียนมายังคงไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ด้วยเหตุนี้การฟ้องร้องเมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวกับผู้ค้าอาวุธโดยครอบครองวัสดุนิวเคลียร์ในเมียนมาทำให้เกิดคำถามเพิ่มเติม ที่น่าสังเกตก็คือชาวญี่ปุ่นรายนี้ถูกกล่าวหาว่าไม่ได้ทำงานให้กับรัฐบาลทหารแต่ทำงานให้กับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ไม่เปิดเผยชื่อ รัฐฉานของเมียนมาเคยถูกเพ่งเล็งว่าเป็นแหล่งขุดแร่ยูเรเนียมในอดีตแต่กลุ่มกบฏในรัฐฉานปฏิเสธความเชื่อมโยงใดๆที่เกี่ยวข้องกับแผนพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ท่ามกลางความตึงเครียดทางการเมืองทั่วโลกที่เพิ่มสูงขึ้นและความเปราะบางของรัฐในเมียนมาความกังวลเกี่ยวกับศักยภาพในการใช้วัสดุนิวเคลียร์เป็นเรื่องน่ากังวลยิ่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าหรือฝ่ายชาติพันธุ์ติดอาวุธโดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยที่ตั้งอยู่ประชิดติดกัน ไม่ว่าจะเกิดภัยคุกคามด้านใดเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเราก็ย่อมจะมีผลกระทบโดยตรงต่อไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้